ไม่มี
สิ้นปีมา
เดี๋ยวขอขอช็อตชูมือหน่อยนะฮะเอาเพื่อไทยแล้วชูมือนะครับสามสี่เพื่อไทย
เสียงได้ไหมพี่เสียงได้ไหม
เอาเอาเฮ่เฮ่หน่อยเฮ่หน่อย
นายก
นายกเป็นกำลังใจ
ก่อนก่อนได้นายก ยุ้ยยุ้ยจัดเลย
ไปเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้
ไม่ได้นะคนทางบ้านจะเห็น
ไม่เห็นล็อกปิดไว้
ยุ้ยจัดเลยยุ้ย
ช่วยอะไรมากให้แค่ค่าข้าวดีหน่อยนะ
เอาราคาก่อนนะราคาก่อนนะ
เอาราคาก่อน
ประกันกำไรสามสามสิบเปอร์เซ็นต์
งั้นงั้นงั้นอันอันอันนี้อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนใจนะแต่เปลี่ยนแนว
แล้วเราก็จะผลักราคาขึ้นไป ต้องหลายกลไกหน่อย
ทางนี้ทางนี้
จ้าจ้า
เอาขอที่
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนใจขอ
ขอที่ขอที่เอามาเร็วขอที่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 
นาน สุดยอด ไม่ลืมไม่ได้เปลี่ยนใจแค่เปลี่ยนแนวนิดนึง
เรื่องการระบายน้ำนะครับเรื่องเกี่ยวกับ การส่งน้ำต่างๆเรื่องนี้ควรทำทั้งระบบเพื่อให้เกิดความชัดเจนไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาตรง อยุธยาได้อย่างเดียวความจริงแล้วก็ควรจะดูเรื่องของต้นน้ำด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่เรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับซึ่ง สมาชิกตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยแล้วก็ตั้งแต่สมัยเพื่อไทยในรอบที่แล้วเนี่ยเรามีโครงการขนาดใหญ่นะครับ แต่ก็ถูกหยุดโครงการนั้นไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับในการชดเชยตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำนะครับ อีกอันหนึ่งคือการที่ สินค้าเกษตรเนี่ยแน่นอนว่าเบื้องต้นก็อยู่ในประเทศแต่การคุมเรื่องของ demand supply ต่างๆ การคุมการเจรจากับอินเดียการเจรจากับบางประเทศ ที่มีการ ขายข้าวเหมือนกันเพื่อที่จะให้ราคาเนี่ยไปด้วยกันทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ระบบระเบียบของเรื่องของการต่างประเทศที่ต้องทำขนานกันไปเพื่อช่วยเหลือทุกคนนะครับประชาชนจะกินดีอยู่ดีเนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตนะครับการเดินทางต่างๆในการที่เราจะพูดคุยกันสัญจรกันซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่ามีความสำคัญมากนะสองเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะครับเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับราคาต่างๆนะครับ เรื่องตรงนี้ เรามีความจำเป็นที่จะต้องดูแลในทุกระบบในทุกมิตินะครับทั้งเกี่ยวกับเรื่องของราคาตกต่ำนะครับทั้งเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับการปลูกพืช นอกฤดูกาลนะครับว่าคุณควรจะทำยังไงควรจะมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไงให้ชัดเจนแล้วก็ ควรที่จะมีความรับผิดชอบในการที่จะมาคอยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ
ด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเอ่อมันตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะก็ราคาข้าวต่ำก็ทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้นก็ทำให้เราอ่ะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ สมัยก่อนต้องย้อนหน่อยหนึ่งพรรคเพื่อไทยแต่ก่อนนี้เคยชาวนาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้นะคะมีที่ทำกินมีสิ่งดีๆเข้ามาหลายๆอย่างนะคะแต่หลังจากนั้นที่ผ่านมายันตอนนี้ก็มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะ
อวิยาเนี่ยรับกรรมมาตรงนี้ทุกปีครับก็ในฐานะที่เป็นผู้สมัคร
แล้วก็แล้วก็กองทุน พวกกองทุนเรื่องน้ำน้ำท่วมจากพวกที่ได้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 ประโยชน์จาก การที่น้ำไม่ไปอันนี้รับทราบนี่เขาเตรียมเตรียม
ต้องเป็นพิเศษ
เตรียมกัน
เช่าเช่าที่รับน้ำเลย
ครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อผมมีโอกาสเข้าไปเราจะแก้ไขปัญหาให้กับท่านทั้งเรื่องของราคาเกษตรทั้งเรื่องของน้ำนะครับเราต้อง แก้ปัญหาคาราคาซังนี้ของพี่น้องเสนาของพี่น้องอยุธยาให้ได้ขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยนะครับขอบคุณทุกคนครับตบมือนะครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษมาอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของทาง การเมืองแล้วกันนะครับวันนี้มารวมพลังกับพรรคเพื่อไทย นะครับ พี่อนุชานาคาสายพี่แฮงของเรารู้จักกันหมดอยู่แล้วนะนะครับขออนุญาตเชิญพี่แฮงได้ทักทายหน่อยครับ นโยบายใหม่ของพรรคเพื่อไทยที่จะส่งมอบให้พี่น้องประชาชนจะทำให้เกษตรกรไร้จน ท่านจะไม่มีวันขาดทุนอีกต่อไป เราจะทำนโยบายประกันราประกันกำไรสินค้าเกษตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไหมครับ คิดง่ายๆเลยต้นทุนท่านเท่าไหร่ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาไม่ถึง รัฐชดเชย เพราะฉะนั้นนี่คือนโยบายที่เราจะเดินหน้าในเรื่องของเกษตรหลายๆตัวไม่ใช่แค่ข้าวนะครับทั้งข้าวทั้งข้าวโพดทั้งอ้อยนะครับทั้งยางจะเป็นกลไกใหม่ที่จะเข้าไปสร้างให้เกษตรกรมีความมั่นคงต่อไปนี้ไม่ว่าราคาต้นทุนมันจะขึ้นเท่าไหร่สุดท้ายท่านต้องมีกำไรให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พวกผมจะทำให้ ตรงนี้หมักหนึ่งเดือนน้ำท่วมแล้วถูกไหมครับเราก็ต้องหาวิธีการปรับเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นหน้าที่ของทางภาครัฐในการเอาความรู้มาบอกและหากลไกที่จะเติมเงินเติมกำลังให้ท่านในการที่จะเปลี่ยนจากการเผาฟางเนี่ยเป็นวิธีการอื่น สุดท้ายเรื่องของราคาข้าวนะครับปัญหาโลกแตก ผมเชื่อครับว่าทุกท่านคิดและจำได้ถึงวันที่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีวันนั้นมีการจำนำในเรื่องของข้าว นะครับถึงมือพี่น้องเกษตรกรทุกคนวันนั้นเกษตรกรยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ได้ทุกคนนะครับแต่ผมบอกตรงๆพวกผมทำจำนำข้าวไม่ได้แล้ว อันนี้เขาคุยกันตรงๆเพราะอะไรท่านรู้อยู่เนาะ เพราะอะไรนั้นก็รู้อยู่นะครับเรารู้ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนกลไกวันนี้พรรคเพื่อไทยเปิดนโยบายราคาเกษตรเลยนะครับข้าวเนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะนำราคานะครับ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทข้าวขาว หนึ่งหมื่น บาท พอใจไหมครับ พอใจปรบมือเลยครับ พี่น้องครับนี่คือราคาเป้าหมายที่เราจะทำดำเนินการให้พี่น้องอยุธยาได้แล้วนะครับที่ค้างเขาอยู่เร่งหน่อยนะครับเพราะความเดือดร้อนมันรอไม่ได้ทุกคนมาพูดถึงคุยกันเรื่องเดียวกันคือขาดเงินในมือใช่ไหมครับ พี่น้องครับอย่างแรกคุณเชนได้พูดแล้วว่าเรามีโครงการในเรื่องของการแก้ไขระบบน้ำทั้งระบบจะเป็นเมกะโปรเจกต์เราจะมีแผนผังให้ดูชัดเจนครับว่าน้ำจากไหนไปไหนตรงไหนต้องขุดแก้มลิงตรงไหนจะต้องทำอ่างตรงไหนจะต้องมีการทำฝายชะลอน้ำนะครับมันจะมีโครงการที่เป็นแผนเรียบร้อยหลายแสนล้านบาทอยุธยาเป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายที่เราจะต้องมาพัฒนาปรับปรุงเรื่องน้ำเพื่อให้ พอสักทีกับการที่มันน้ำท่วมน้ำแล้งแล้วมันทำมาหากินไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะครับเราต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ
แล้วฉันอดกอดเลย
ฮะ
เดี๋ยวสิ
เราแก่แล้วกอดข้างหลัง
จะจะได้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 สะดวก
แม่ ขอขอกอดสิ กอดหน่อยกอดหน่อยนี่มันกอดกอดหน่อยไม่ของกอดก่อน
จะได้สะดวก
พี่เดช
สวัสดีครับ
ทีมงานเหมือนกันค่ะค่ะ
ตายแล้วแย่งกันคนนี้เขาก็จะกอดได้เรามีความใช่
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ไม่เห็นไหมชาวบ้านนั่งอยู่
ไม่เป็นไร เราไป
ไม่ได้เจอลองเดินเข้าไป
นะคะ ไม่ถ่าย
ลองแกล้งเดินเข้าไปหาตรงนู้นเลย
เรื่องนี้มัน
พูดไปตามความจริง
ถนนท่วมหมด หมดเลย
ครับรถไปจอดนี่หมด น้ำลง
แล้วเขาดูแลเรื่องเยียวยาอะไร
น้ำหน้าน้ำทีก็รวยทีไงรถบานเลย
แต่บางทีพอ
ตามของเป้า
อย่าง
พอเยียวยาช้าก็ แย่นะ
น้ำท่วมถนนนี่ท่วมหมด
เยียวยาช้าก็เหมือนไม่ไม่เยียวยา ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูให้แล้วก็นี่สสบอกว่าเดือดร้อน ถ้าถ้าเรามาอย่างน้อยคนก็เห็น รัฐบาลก็เห็น เขาก็จะได้ดูแล แล้วพวกเราก็พยายามที่จะทำเต็มที่ เอาเอาในมือเราเราทำได้เราก็เราก็ทำ ก็ไปตามจุดต่างๆที่บางทีคน คนจะลืมก็เลยอยากที่จะมาซ้ำหน่อยให้เห็นว่า ไอ้ที่คิดนะต้องต้องต้องทำให้ได้จริงๆนะ ก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวยังไงก็ไม่ไม่ทิ้งมันมีอะไรก็บอกสสโอเค
สิ้นปีมาเลยนะฮะเอาเพื่อไทยได้ชูมือนะครับสามสี่เพื่อไทย
เสียงได้ไหมพี่เสียงได้ไหม
เอาเอาเฮ้เฮ้หน่อยเฮ้หน่อยเพื่อไทยเฮ้นะฮะ สามสี่เพื่อไทยเฮ้ สามสี่เพื่อไทยเฮ้
เอาเอาช็อตตกน้ำไหม